ตู้เนี่ยนะครับเราจะติดตั้งไว้ตามชุมชนต่างๆนะครับ ในเขตเทศบาลตำบลรัษฎานะครับ เป็นตู้สายตรวจร่วมกันระหว่าง ทางงานรักษาความสงบก็คือเทศกิจนะครับของเทศบาลและก็ของฝ่ายปกครอง
ค่ะ ค่ะ
พวกกำนันผู้ใหญ่บ้านก็สามารถจะมาตรวจได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม
เวลาเราจะมาตรวจนะฮะเราจะมี QR code อยู่
ค่ะ
นะครับพอมี QR code ปุ๊บเราก็จะยิง QR code เข้าไป
อ่ะฮะ
นะครับ ก็พอเรายิง QR code ปุ๊บนะฮะ เรายิง QR code ก่อนปุ๊บนะฮะเรายิง
นี่
QR code เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะขึ้นจุดตรวจสถานที่ขึ้นมาว่าที่ตรงนี้ นะครับ อยู่ตรงจุดไหนของเทศบาลเรานะครับ
อืม
ก็จะมีช่องให้บันทึกว่า
ค่ะ
เป็นใครหน่วยงานไหนนี่นะฮะเราคลิกไปที่หน่วยงานจะมีเทศบาลกับกรมการปกครอง
อือฮึ ค่ะ
เราก็เลือกเอานะครับ สมมติเราเลือกปุ๊บก็เอาใส่ชื่อตำแหน่งผู้มาตรวจเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยฮะพอเรากดบันทึกปุ๊บ
อืม
ข้อมูลทุกอย่างจะส่งไปที่
ค่ะ
เทศบาลรัษฎาเพื่อทำการบันทึก
ค่ะ ค่ะ
ในระบบนะครับ ทาง ผู้ใหญ่บ้านเวลามาตรวจก็บันทึกเหมือนกัน และในอนาคตลิงก์นี้ก็จะลิงก์ไปที่อำเภอ
อืม ค่ะ
เพื่อจะได้มีข้อมูลตรงกัน
ค่ะ
ว่าใครได้มาตรวจนะครับ ส่วนตู้นี้ เนื่องจากมาตรวจแล้วก็จะมีการ รับเรื่องร้องเรียนต่างๆ ของชาวบ้าน
ค่ะอ๋อ
ถ้าชาวบ้าน ประชาชนทั่วไปเนี่ยฮะถ้าเกิดจะเข้าลิงก์นี้ก็ได้เหมือนกัน ลิงก์นี้ก็จะมีช่องร้องเรียน
อ๋อให้สแกนเลยใช่ไหมคะ
สแกนได้แต่ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปที่ไม่ถนัดด้าน
อืม ค่ะ
โซเชียลมีเดีย
ค่ะ
ก็เขียนกระดาษใส่ไว้นะฮะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ใส่กล่อง
อ๋อนี่เปิดได้ด้วย
นะครับใส่กล่องเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็จะมาดูว่าข้างในนี้
โอเค
มีใครมาใส่เรื่องร้องเรียนไหมถ้ามีเราก็จะไขกุญแจ
ค่ะ อืม
เอาเรื่องกลับไปเทศบาล
แล้วเรามาตรวจวันหนึ่งกี่เวลากี่โมงอะไรมั่ง
ถ้าปกติเราจะตรวจ เช้าบ่ายเย็น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ถึงช่วงค่ำเลย
อืม
นะครับ เพราะเราจะ เวลาปกติเราจะมีเวรตรวจ
ค่ะ
ถึงช่วงค่ำ
ค่ะ
กลางวันเราก็มีตรวจเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเราจะมี เจ้าที่หมุนเวียนมาบางทีก็รถสายตรวจบางทีก็เป็นมอเตอร์ไซค์สายตรวจ
อืม ค่ะ
หมุนเวียนกัน7หมู่เนี่ยครับเราจะมีอยู่ประมาณ20กว่าตู้20 ตู้ได้
ค่ะ ค่ะ20ตู้
ประมาณ20ตู้
อืม
ในอนาคตเราก็จะเพิ่มตู้ขึ้นมา ซึ่งตอนนี้เรานำร่องมาได้ประมาณสัก
ค่ะ
4-5 เดือนแล้ว
ค่ะผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีฮะ เพราะว่า เวลาประชาชนมีเรื่องร้องเรียน หรือเรื่องปัญหาให้ช่วยแก้ไข อย่างเช่นอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยครับเขาบางทีหาเบอร์ไม่เจอ
อืม
หรือไม่ต้องไปเขียนคำร้องที่เทศบาลอย่างเงี้ยมันต้องเดินทางไปเสียเวลาเขาบ้านอยู่ใกล้ๆนะฮะเขาก็มาเขียนคำร้อง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เขียนคำร้องคือเขียนมาเลยฮะว่า ต้องการให้ช่วยเหลือเรื่องอะไร นะครับ แล้วก็มาใส่ตู้ไว้
อืม
นะครับ พอเจ้าหน้าที่มาตรวจนะครับ เจ้าหน้าที่ก็มาดูความเรียบร้อยทั่วไปปุ๊บเขาก็จะดูในกล่องว่า
ค่ะ
มีใครมาใส่เรื่องร้องเรียนไว้
อืม
พอกลับไปก็ไปรายงานทำบันทึกแล้วก็ลงมาตรวจแก้ไขปัญหาให้
ค่ะ
มันก็เป็นการลดระยะเวลา
อือฮึ
ลดขั้นตอน
ค่ะ
แล้วก็มีความสะดวกให้กับประชาชนด้วย
แล้วที่ผ่านมามีประชาชนเนี่ยเข้ามาใช้บริการเยอะไหมคะ
ก็มีนะฮะมีพอสมควรนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้องเรียนเรื่องขยะบ้างอย่างเงี้ยฮะซึ่งเราก็เน้นเรื่องขยะ
ค่ะ
เพราะบางทีเนี่ย ขยะปริมาณมันเยอะ
อือฮึ
นะครับ ปริมาณมันเยอะ แต่เราก็เก็บตลอด
ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าบางทีช่วงไหนมันเยอะมันน้อย แล้วมันเริ่มจะล้น ถ้าจะรอวงรอบมาเก็บบางทีมันก็ไม่ทันการ
ไม่ทันการอืม
ถ้าแจ้งมาก่อน เราก็แจ้งไปที่กองสาธารณสุข
ค่ะ
เขาจะได้รีบมาเก็บมาก่อน อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อืมก็คือได้มาทันก่อนทันเวลาแล้วก็ช่วยเหลือเบื้องต้นก่อน็
แล้วจะได้มาเก บก่อนที่
ค่ะ
จะถึงห้วงเวลาเก็บนะฮะเพราะว่าไม่ต้องไปรอว่ายังไม่ถึงรอบมาเก็บอะไรประมาณนี้ครับ
อืมค่ะ อะฮะ อืม
เพราะว่าถ้าเกิดไปรอรอบบางทีมันก็ล้น พอล้นเยอะเข้า
ค่ะ
เวลาใครมาเจอ เอ้ยทำไม ขยะมันเยอะจังยังไม่ได้เก็บเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะตู้นี้เนี่ยมีเฉพาะในเขตพื้นที่ของตำบลรัษฎาหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อ๋อคือรัษฎานี่นำร่องเลย
ใช่เรานำร่องเป็นที่แรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของงานรักษาความสงบก็คือ
อืม
เรา คิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะ เป็นโครงการนำร่อง
ค่ะ
ให้กับ ทางท้องถิ่นต่างๆ เพื่อจะนำไปปรับใช้ในท้องถิ่นของตัวเอง
ค่ะ อืม แล้วก็เท่าที่ผ่านมานี่ก็คือประสบความสำเร็จเรื่องของการเข้าถึงชาวบ้านได้เร็วมากขึ้น
นะครับ ครับ ใช่ครับ
อืม
เข้าถึงชาวบ้านได้เร็วมากขึ้น แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้เร็ว
ค่ะ ค่ะ
มากขึ้นไม่ต้องรอให้เขาไปแจ้งถึงเทศบาล
ค่ะ
นะครับ สายตรวจเรามีออกตรวจตลอด
อืมค่ะ
ทุกวัน ไม่มีวันหยุด
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์เราก็ออกตรวจอย่างวันนี้วันอาทิตย์เราก็ออกตรวจ
ค่ะ อา
นะครับ
ค่ะแล้วท้องถิ่นอื่นเนี่ยมีมาดูบ้างไหมคะว่าการทำเนี่ยทำแบบไหนอะไรบ้างเนี่ยมาเรียนรู้กับเราไหม
ก็มี ในโครงการนี้เราก็ได้คุยกันในไลน์ในอะไรกับ
ค่ะ ค่ะ
เทศกิจทั่วไปนะครับเขาก็ รอดูผลรอดูว่า
อืมผลตอบรับ
ผลเป็นยังไงนะฮะเราตั้งไว้6
อา
เดือนก่อน
ค่ะ
นะฮะนี่เราเริ่มมาประมาณสัก4 เดือน4 เดือนนะ4 เดือน5 เดือนนะครับเพราะว่าถ้าท้องถิ่นอื่น
ค่ะ
เขามีเขาเรียกอะไรนะฮะมีเจ้าหน้าที่เพียงพอเพราะแต่ละที่เนี่ยท้องถิ่นแต่ละที่เนี่ยเจ้าหน้าที่อาจจะ
ค่ะ อืม
มีไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะครับ ที่ไหนมีเยอะที่ไหนมีเจ้าที่น้อยก็อาจจะไม่เพียงพอ
อืม ค่ะ โอเค
ในการออกตรวจนะครับ
ค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ทางเทศบาลได้นำร่องมาก่อนนะคะโดยเฉพาะหน่วยงานที่ได้ทำมาชื่อหน่วยงานของอะไรนะคะ
ครับผม ครับ ก็งานรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของเทศบาลตำบลรัษฎาครับ
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ครับ ครับ
ยืนหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูปให้ มาได้งานหลายอย่าง <laughs>
ครับ